อืม
โอ้อืม ยับเข้ามานิดนึงเงียงไปทางนั้นนิดนึง อื
บ่เอาดอกตี้ไปบอกนิดนึงนิดสอง
ม เกิดจับ เกิดจับ เกิดจับอาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำป้าน้ำลุง เอฟ ซี อยู่ใส่ก็แล้วแต่เนาะ
มากินข้าวเด้อ
ทุนโอเวอร์โซคือกันก็มากินข้าวนำลูกนำหลานก็ว่ากันไปเนาะอยู่ดีแม่งทุกผู้ทุกคนอ่ะเข้ามา
กินไหมแม่ก็จะกินข้าวเปียก
ทอดไก่พ่อแม่พี่น้องก็มีแจ่วเหนียวนำได้แจ่วมันพริกห่าวนะกินกับส้มปลาเนี่ยมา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 กินนำกันพ่อแม่พี่น้องติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ
อธิบายแล้วว่าจะเรื่องยังบ่ไปฮอดใช้
<laughs> ส้มปลาพ่อแม่พี่น้องอืมก็
ใส่บักนาวอยู่บ่เฮานี่
โอ้ยมักก็ใส่เลย
น้องก็มีแต่ปาดกับปาดมันได้หน่อย
คันส้มนี่ก็ได้สิบห่อหน่อยเนาะคันตอนรับหมกพริกใหม่สิปลูกในยามซัมเมอร์นี่
โอ้ยว่าสิไปทานปานนั้นบ่เคยเฒ่าเอ้ย
<laughs>
แต่หอยามบักพริกกินเบิดก่อน
อ้าวก็เพื่อมันเป็นใส่ตู้เย็นเนี่ย
หมด
อืมทอดไก่
ต้มไก่อันต้มข้าวเปียกบ่แม่นหมูนี่สิบ่บ่คักคือต้มหมูเนาะต้มหมูแซ่บเนาะแบบแบบแบบมันหอมเนาะ
ไก่แซ่บคือกัน
ใส่หลายโพดตอนอ่ะสบายดีสวัสดีพี่น้องเพิ่นทอดไก่ก็สิกินนะฮะก็สิกินทอดไก่มื้อเช้านะมามากินข้าวนำกันอันนี้สิกินต้มข้าวเปียกมื้อเช้า
ต้มข้าวเปียกเพิ่น
พี่น้องมักสะลอยอันนี้เป็นมักสะลอยเลยพี่น้องเด้อ
ซอกไปซอกมาเห็นอีก <laughs>
บ่ในถุงอันนี้ยังอยู่จะเอาไว้ไปตักบาตรมาตักบาตรแน่กินแน่ทานแน่พี่น้องลูกค้าก็คือจังซี่ล่ะอันนี้สิกินข้าวเปียกจังรอรออุ่นข้าวเปียกอยู่คือเช้าอีกข้าวเปียกกินนั่นเด้มื้อนี้ก็สิกินข้าวเปียกอีก
อืม
เพราะว่ามันยังอยู่บ่หลายละ ยังหมดตู้ถ้วยหนึ่งบางใหญ่พุ่นแล้วบ่ว่าบ่หลายก็ได้กินบ่เบิดซ้ำนะมื้อนี้ก็ได้
มากินมื้อนี้
แต่ว่าหากบ่กินข้าวสิกินแต่ข้าวเปียกบ่แม่นหยังพี่น้องกินอิหยังกะบ่อยู่เรือนนี่อยู่เรือนนี่บ่ได้กินหยังเลยกินเย็บไปจับก็แล้วไปบ่มีข้าวเจ้าอีกบ่น่ะ
มีอยู่
จะคือหุงหลายแท้
ก็บ่หลายนะ
บ่หลายกินบ่เบิด
คือ
หยังได้ทอดไก่นั่นก็ได้เป็นตาแซ่บอยู่ลูกก็เอาเมื่อละอีตัวน้อยกินหัวข่าใช่ไหม
มักกินหัวข่าเลยเขาหน่อยมันหอม
ตักข้าวเปียกกับพี่น้องอุ่นนะหอนพดแล้วบ่พดแล้วเนาะยังบ่จองเรือซีคือเก่า <coughs> เออต้มแบบนี้มันบ่ได้อันนั้นได้เส้นมันโอเคเบิดละตัวแต่ว่าสิได้มันก็เบิดเบิดในตอน
อืมอืม
นี่ได้ถ้วยหนึ่งเลย
อืม <laughs> เป็นตาหัวเลยจับจิ้มเข้าไปป้อนเข้าปากเป็นยำกระดูกคนนึกว่ามักพริกว่าว่าจับมักพริกป้อนเข้าปากพ่อแม่พี่น้อง
อิหยังค่ะ เสียงกะฮือฮืออยู่ในวันนี้
ไป ไปมาจับกระดูกหรือป้อนเข้าบ่ได้เบิ่ง
สีชัวเนาะ
อืมมันแซ่บหลายเลย
ก็ได้กินราคาฮืออยู่แน่นี่เลยพี่น้องข้าวเปียกก็ไม่ได้ถ้วยหนึ่งพอดีเลยเอาแจ่วใส่ก่อนบักพริกใส่
เขาเปียกน้ำใส
โอ้ยใส่ดีแล้วก็ค่อยเห็ดก็เว้ยเปียกขุ่นๆก็
แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
ก็เห็ดมาเฮ็ดจังซี่
เอานี่กินเบิดถ้วยบางใหญ่
พริกโค น้ำซีอิ๊วใส่ก่อน
ข้าวเปียกก็บ่ซื้อดอกเฮ็ดเอาเฮ็ดเป็น
ไว้สิเฮ็ดบ่เป็น อยากก็คือเฮ็ด น้ำซีอิ๊ว กา ปูใส่ก่อน น้ำตาลใส่
ข้าวเปียกนี่ต้องใส่ส้มๆหวานๆนึงจะแซ่บ
โอ้ยใส่น้ำตาลได้ก็บ่ได้ละอ่ะ
อืมเอาบ่มัก
กินน้ำตาลได้ กินแล้วกินนั่น สมได้สมมักใส่สมมะนาว มันคือแบบนั้นบ่มี ไว้ล้างมือ กินเพื่อกับบักมะนาวกินสมกินกระเปียกกับบักมะนาว
ไว้แนวมันเด้
อ้าย น้ำลายออก
ขาดมะนาวก็บ่แซ่บแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
น้ำลายออกกับบักนาวมะนาว เว้ยกะว่าอันนั้นบ่แม่นเนาะนะบ่ว่าหาง สิงไข่ พี่เนาะหางสิงไข่ หางสิงไข่หางสิงไข่ หางตะไคร้ เอาน้ำเฮีย
นี่ดอกไม้ตู้อยู่เฮือนนี่กำลังจะออก
ข้าวเปียกจานถ้วยชุดท้าย ยังอยู่เด้เอาแป้งครึ่งเด้ ผักหอมใส่ก่อน โรยหน้า
ใส่เบิดหั่น
กินน้ำบ่
บ่อิ่ม
น่ะ คือสั่งฉันบ่
อ่ะจงไว้ให้ยำเท่านั้น
ช่วงมายดาเพชรก้อย มักกินก้อยกินลาบอยู่ ลาบไก่ลาบหมู ตั้งนี่มันต่ำโพดเฮาว่า เวลานั่งเห็นแต่คอเฮาให้เตี้ย
ขาด
จากบ่เฮายังเตี้ย คนเตี้ยเห็นแต่คอน่ะพี่น้อง ตั้งก็ตั้งเตี้ย ไปซื้อตั้งใหม่อยู่ เอ้า
เดี๋ยวกินครับ
มามาพี่น้องกินนำกันข้าวแลงกินข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกแซ่บเฮ็ดเองกินเองพ่อแม่พี่น้องเอาบ่ตอนนี่กินซะแน่
บ่ว่าแล้วกินรส
กินซะนะแม่บ่มักตอนไก่หลายนะมักตอนข้าวเปียกหลาย
น้อยส่วนนะ
เปียกเฮ็ดเอง กินเองทำเองซื้อเขาเจ้าก็แซ่บอยู่แต่ว่าบ่มักเส้นเขาเจ้ามันเหนียวโพดแข็งโพด
มันบ่นุ่ม
โอ้ยฮ้อน
ของเขาเฮ็ดมันนุ่มมันของใหม่
เฮ็ดพอได้กินแหน่แซ่บกินบ่แม่นเขาเจ้าขายมันก็จะมักใส่สิงคโปร์หลายเราก็บ่มักแป้งอันนั้นแป้งมันหลายเรามักแป้งข้าวจ้าวหลายมันเป็นแบบกินอยากกินคือว่าไก่อบ
โอ้มีแห้งเข้าแรงอิ่มแล้ว
สดบ่
มาถ้วยมาพี่สิกินกระดูกมันให้ทิมใช่นี่นี่ล่ะงอไปแล้ว
บ่อยากตอดนะเบิดล่ะเบิดแล้วเด้ให้ผัวกินตอนฮักผัวฮักผัวกินไก่เมียก็กินแต่แต่อันตอนข้าวเปียกมาใครเอางงๆมาไผเอางงๆ ลูกสาวน้อย <coughs> บ่ได้มักกินหลายดอกเส้นข้าวเปียกนั่นเพิ่นบ่มักกระดันกินหน่อยหนึ่ง
เรื่องกินข้าวแซ่บเนี่ยกินจุดใส่แซ่บ
โอเค
ครับกินอยู่โรงงานมันแซ่บ <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้องพาวกิน
เราเพิ่นสิบอกอีหยังยัดใส่ยัดใส่ติคำว่าเขาปัดนั่นติ
พาวกินเด้
บ่ได้กินหลายนะอยู่โรงงานเขาก็กินข้าวน้อยเดียวสองสามคำเขาก็แล้วเพิ่นนี่ที่กินหลายเขาบ่อ้วน
ที่สองมากินอยู่ใส่แซ่บกินอยู่ป่าไปหากินบ่กินข้าวแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวนี่ได้แท้ๆตัวนี้บ่กินอยู่ไสหากบ่อ้วนสงสัยมีปัญญาก็บ่ฮู้ล่ะมีแนวกินนำก็แน่ขะดอยนี่กินหน่อยหนึ่งก็ข้าวปั้นหนึ่งสามสี่ห้าคำอิ่มล่ะมันน่ะเป็นหยังคืออ้วนนะบ่เข้าใจก็ว่ากินหวานเนาะก็บ่ได้กินหวานหลายขะลำอยู่เรื่องกินนี่ปานนั้นอ้วนขึ้นนวลขึ้นจนดอยสามสิบพี่น้องคนนี้น้อยนี่แต่กี่ร้อยเศร้านี่ร้อยสามสิบล่ะมันแนวไรบ่ะ
ก็น้อยกินเบิดคลำตะกบกินบ่ได้กบ <laughs> มันแข็งเนาะ <laughs> กบเซาะไม้นะพ่อแม่พี่น้องคลำตอนกินบ่ได้เรื่องกบเรื่องเขียดเนี่ยเอาจนเบิดนะขวางหน้าบ่ได้
เป็นปอบบ่บ่กินกบก็สิว่าซั่น
โอ้ยกบเซาะไม้กินบ่ได้เลย <laughs> ครั้งแรกได้หมู่เว้าเจ้าโอ้ยเฮานี่กินกบบ่ได้ว่าโอ้ยเป็นหยังกินบ่ได้เจ้าของคลำเขาว่า <laughs> กบมันบ่ได้คลำหยังนะวะบัดหมู่เฉลยว่ากินบ่ได้กบเซาะไม้วะ
บ่แม่นฮอดเช้าแล้วว่ะ
สิบห้า คนเฮาผู้ตลกคือก็ตลกคือนะเบิดจัดการกระดูกให้
ต้มเส้นข้าวเปียกต้มแขวข้าวข้าวเปียกข้าวกินตั้งแต่ข้าวตอนเนี่ยบ่มัก
แซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องให้เฮาเฮ็ดเอาไปเอาไว้กินนอกจอซะเบิดระบบในหม้อนี่
อืม
เบิดแล้วก็สิจัดการ
ชวนน้ำบ่นี่
เออ
ช่วยหน่อยเอา
สิเคาะอันในหม้ออันนี้ในเช่นมันยัง
เบิดแล้ว
เอาขอบมุกขอบใจจากที่พี่น้องเพิ่นก่อนถึงเวลาแล้วถึงเวลาไกลจากแล้วบ่อยากพากพี่น้องเวลานั้นจนมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอเคพี่น้องขอขอบคุณขอบใจด้วยพี่น้องเด้อมากินมักสลอยน้ำกันได้กินน้ำกันเนาะสลอยเนาะเมื่อเนาะแต่มันในเต็มตึกเมื่อก็เต็มเลยพี่น้องเลยในเต็มเต็มเลยนี่มันเบาเด่นเลยเต็มมากัดเลยนี่พอดีกินโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมาสุขโขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อบ่ให้พลาดคลิปหน้าเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ช่วยเหลือเพื่อนโอ้ยบ่จักสิไปได้นี่ก็ได้จ้างบ่ได้ <laughs> ช่วยเหลือกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสก็ได้ฝรั่งเศสก็มีเจอหมออยู่ก็บ่มินมาหานี่เนาะเอ้ยเนาะอยู่แคนาดาก็มีบ่มินมาบอกว่าหยังบ่จะได้สนุตกบ่หยังบ่
อยู่แคนาดาลุงพลเนาะ
อืมเด้อดุงเด้อติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปอัน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ดีก็ไปปูนมุตนานำ <laughs> ช่วยเดือน <laughs> อยู่ดีมีแห้งนอนดับพันดีพี่น้องบายดี